สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวตัว Huawei Band 6 นะคะ ตัวนี้นะคะ เพิ่ง pre-order แล้วก็เพิ่งได้รับมาวันนี้เลยนะคะ สีที่เราสั่งไปที่เรา pre-order ไปเนี่ยเป็นสีซากุระนะคะ นี่ด้านในจะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็สายสีชมพูอ่อนๆนะคะ แล้วก็จะมีข้างในกล่องก็จะมีสายชาร์จแถมมาให้นะคะ อันนี้ แล้วก็จะมี gift set ที่แถมมาให้ ก็คือเป็นตัวสาย อันนี้เราเลือกเป็นสีเขียวไปนะคะ สีเขียว แล้วก็ตัวของ gift set เพิ่มมาให้ก็จะมีเป็นตัวนี้นะคะ ซึ่งด้านในก็จะเป็น gift set จากหัวเว่ยนะคะ ข้างในก็จะมีเป็นร่มนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นเหมือนที่ติดด้านหลังนะคะ เป็นเหมือนแบบไปสำหรับติดด้านหลังนะคะ ด้านหลังโทรศัพท์ก็ได้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นนี่ค่ะ แก้วน้ำกระบอกน้ำนะคะชุดหัวเว่ยกิฟต์นะคะ นี่แถมมาให้ แล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องนะคะ ตัวเครื่อง Huawei Band 6 ตัวนี้นะคะนี่กล่อง ในกล่องก็จะมีตรงนี้จะมีบอก เป็นสี sakura pink นะคะ sakura pink ด้านในเดี๋ยวเราแกะแล้วนะคะ แกะแล้วแล้วก็เพิ่งจะ ก็จะมีเป็นคู่มือนะคะ มีคู่มือให้ด้วยด้านในจะมีคู่มือให้นะคะ ก็ได้ลองเอามาเล่นแล้วเชื่อมต่อกันแล้วกับพอดีเราใช้เป็นโทรศัพท์ หัวเว่ย P30 Pro อยู่นะคะ ก็ใช้เชื่อมต่อกันมาดูในเรื่องของหน้าจอนะคะ หน้าจอก็จะเป็นทัชสกรีนนี่นะคะ ตรงนี้จะบอกอัตราการเต้นของหัวใจนะคะ จะมีวัดความเครียดก็ได้ลองเลื่อนดูแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นบอกอุณหภูมิต่างๆนะคะ สามารถใช้เปิดเพลงได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบันทึกไว้ให้เราว่าอะไรบ้าง ตรงนี้ ก็จะมีเป็นที่เราเชื่อมต่อไว้นะคะนี่ มีหมวดหมู่ให้เราได้เลือกใช้เยอะเลยนะคะ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้ สามารถกดได้ กดปั๊บ ก็จะมีนี่ค่ะ การออกกำลังกายนะคะมัน นะคะ การออกกำลังกายนะคะ การออกกำลังกายแล้วก็จะมี เรื่องของอัตราการเต้นของหัวใจ อัตราการเต้นของหัวใจนะคะ ตัวนี้ก็จะมีการวัดค่าของออกซิเจนได้ด้วย SpO2 นะคะ มีบันทึกกิจกรรมแล้วก็การนอนหลับนะคะ แต่ละอันแล้วก็สามารถกดเข้าไปได้นะคะ นี่มีความเครียดก็คือวัดระดับความเครียด มีการฝึกการหายใจนะคะ แล้วก็เพลง อันนี้สามารถเป็นชัตเตอร์ได้ด้วย ชัตเตอร์ในการที่เวลาเราถ่ายรูปนะคะ แล้วก็มีการแจ้งเตือนต่างๆนะคะ มีตัวจับเวลา นี่มีแจ้งสภาพอากาศนะคะ กดด้านข้างได้ นาฬิกาปลุกไฟฉาย นี่
I'm here.
<laughs> พอดีอันนี้เราใช้เป็นฟังก์ชันว่า
I'm here.
ค้นหาโทรศัพท์นะคะ โอเค แล้วก็ต่อไป หมดแล้วตรงนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอเนี่ยมันสามารถจะเลือกได้ การตั้งค่าเขาก็จะเลือกได้ว่าต้องการหน้าจอเป็นรูปอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เลื่อนลงมาปั๊บเข้าไปตรงตั้งค่านะคะ การแสดงผล เข้าไปตรงการแสดงผล นี่ก็จะมีบอกหน้าปัดนาฬิกา ความสว่างต่างๆนะคะ ให้เราได้เลือกตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของ เหมือนเป็น wallpaper นะคะ ก็จะมีให้โหลดเยอะเลย เข้าไปเชื่อมต่อ แล้วก็โหลดได้นะคะ มีทั้งฟรี มีทั้งแบบเสียเงินนะคะ แล้วอันนี้เราลองมาใส่ให้ดูนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าเราใส่กับข้อมือ ก็ ตรงนี้จะมีสายให้รัดได้หลายระดับมากเลย รู้สึกว่า ใส่แล้วก็ไม่เจ็บข้อมือแล้วก็ ใส่ได้โอเคนะคะ นี่ มันอยู่บนแขนแล้วจะเป็นอย่างนี้ ขนาดเมื่ออยู่บนข้อมือนะคะ ก็พอดี โอเคนะคะ ก็ขอจบการรีวิว ไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับ Huawei Band 6 สี Sakura Pink